อุ้ยอันนี้สาระจริงๆนะ คือผมอะมักจะได้ยินคนแค่พูด scope สั้นๆแค่บอกว่ามันทำให้สมาธิสั้น แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าอะไรทำให้สั้น จนคุณโทเมะ
อืม
ขยายความให้เนี่ยแหละถึง get ว่าโอเค มันเกิดจากการที่สมองเราอะมันกระตุ้นไอ้ไอ้ความอะไรของ เอ ไอ ไม่รู้ว่าที่มันจับทำนั่นนู่นนี่ใส่แล้วทำให้เราเผลอต้องฉุดคิดอะ สวัสดีกันด้วยนะครับผม ผมมายนาทครับ VTuber เสลอที่อยากจะเป็นเพื่อนสนิทกับทุกคนนะครับผม บอกก่อนยินดีต้อนรับสู่รายการใหม่ประจำช่องมายนาทกับรายการ ปัจฉิมสนทนา รายการที่จะเกี่ยวกับการพูดคุย ซึ่งคอนเซปต์ของรายการเนี้ยก็จะเป็นคอนเซปต์ง่ายๆ อย่างการที่ว่าเราทำอะไรสวนกระแส เรามักจะได้ยินการเป็น content creator มันจะต้องแบบเร็ว มันจะต้องตามทันกระแส การที่เราพูดถึงเรื่องนั้นในวันที่มัน day one ไปเลยอ่ะ มันอาจจะทำให้เรามีทัศนคติกับสิ่งนั้นที่ยังไม่ครบถ้วน ยังเห็นภาพรวมของสิ่งนั้นอ่ะไม่ถี่ถ้วน ดังนั้นแล้วคอนเซปต์รายการนี้ก็เลยเป็นการทำอะไรที่สวนกระแสก็คือเรามาพูดตอนที่มันจบไปแล้วซาไปแล้ว หนึ่งในคอนเทนต์ที่ผมรู้สึกว่าโอเคเหมาะแก่การเปิดรายการมาก ก็เป็นคือคอนเทนต์ Italian brainrot นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวด้วย วันนี้ผมมากับแขกรับเชิญสุดพิเศษ ซึ่งก็เป็นคนที่ผมอยากให้เขามาเป็นคนแรกในรายการเหมือนกัน เพราะว่าคนที่ผม collab ด้วยครั้งแรกๆก็จะเป็นคนคนนี้นั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขอเสียงปรบมือให้กับคุณโทเมโทได้เลยฮะ แนะนำตัวเลยฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ โทเมโต้จังจากช่อง Worm Tomato นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญค่ะ
อ่า
เป็นผู้เชี่ยวชาญ
เอ๊
แต่
อืม เข้าเรื่องเลยว่าแบบคุณมีความสนใจด้านนี้แค่ไหน หรือว่าอะไรทำให้คุณมาคุยเรื่องด้านนี้
อืม ความจริงแล้วก็คือ
อืม
ไม่รู้จักไอ้ส่วนไอ้ตัวพวกนี้เลยทีแรกหนึ่งอะ
อ่า
แล้วก็มีโนมในสวนคนหนึ่งมาบอกว่า นี่ดูนี่สิเขากำลังฮิต ก็เลยบอกตัวอะไรอะแปลก
อ่า
นั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นเด็กสมัยนี้เขาสนใจ
นี่ อ่า
ไอ้แบบ สัตว์พวกนี้เหรอ เออแต่งตัวแบบประหลาดประหลาดอะไรพวกนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแค่สนใจแค่พื้นฐานนิดหน่อย
อืม
จนกระทั่งคุณนัทเขาชวนมาว่าเขาอยากคุยเรื่องนี้ก็เลยแบบ
อืม อืม
เจาะลึกเข้าไปมากยิ่งขึ้นตัวพวกนี้มันก็สนุกดีเหมือนกัน
จริงเหรอ
อะไรแบบนี้อืม
คุณสนุกกับตัวพวกนี้เหรอ
ก็สนุกดีนะมันมีเรื่องราวของมัน
อ่าอุ้ย
อืม
อันนี้ถือว่ามาได้ถูกโจทย์มาก คนคิดหัวข้อไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับตัวนี้ หัวข้อวันนี้จริงๆเราไม่ได้เหมารวมแค่ Italian brainrot แต่เราจะพาไปพูดถึงผมนิยามสิ่งเหล่านี้ไว้ง่ายๆว่า The Something เป็นตัวตนจะเรียกว่าสิ่งมีชีวิตก็ไม่ใช่ จะเรียกว่าตัวประหลาดก็ไม่เชิง เราจะมาไขความกระจ่าง เพื่อที่ว่าจะพาทุกคนดำดิ่งไปสู่เรื่องราวพวกนี้ เออ เราอาจจะต้องพาทุกคนเข้ามาช่วงเวลาของ Italian brainrot ก่อน มันเป็นยังไง มันมีที่มาที่ไปประมาณไหน แล้วเดี๋ยวผมจะเป็นคนค่อยๆลง
อืม
deep ขึ้นไปเรื่อยๆทีละขั้น วันนี้ก็เรียกว่าถ้าเกิดข้อมูลไหนผิดพลาดพิมพ์เสริมมาในคอมเมนต์ได้เลย คุณโทเมสเดี๋ยวช่วยขยายความต่อหน่อยว่า Italian brainrot ที่คุณว่ามาเนี่ยมีที่มาที่ไปประมาณไหน แล้วก็ไอ้คำว่า story ของคุณเนี่ยคืออะไร
อืม อ่าได้เลย Italian brainrot เนี่ยที่หนูรู้มาก็คือมันเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดต่างๆอย่างเงี้ยก็มันเป็นเหมือนมีรูปร่างมีเท้ามีแขนมีขาอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ของมันนะคะแต่ว่าแต่ละตัวก็จะมี
อืม อ่า
story ของมันซึ่งสองตัวแรกอ่ะที่จะเป็นปลาฉลามกับจระเข้อะจะค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็หยาบคายนิดหน่อยนะคะถ้าเด็กๆอ่ะที่ไม่รู้ความหมายเขาคงจะแบบสนุกดีตลกดีแต่ถ้าโตขึ้นมาหน่อยแล้วรู้ความหมายของมันก็อาจจะรู้สึกว่ามันมัน
อือฮึ อ่า อืม
dark นะส่วนตัวละครอื่นๆข้างในอ่ะก็ไม่มีอะไรมาก feel เหมือนเป็นแค่ตัวประกอบเข้ามาเสริมในเรื่องของมันเฉยๆคือเรื่องที่หนูรู้มาก็คือเป็นเหมือนแฟนฟิกปกติแล้วมันก็จะเป็นเหมือนอาจจะพูดขอแวบไปข้างนอกนิดนึงก็คือเป็นตัว something ที่คล้ายๆกับสมัยก่อนมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ เอส ซี พี เข้ามา
อ่า
ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็จะคล้ายๆกัน
อืม
story มันก็จะแบบแต่งเสริมเติมแต่งขึ้นมาเป็นแฟนฟิกขึ้นมาที่คนเขาแบบร่วมกันสร้าง story ขึ้นมา story ก็จะมีประมาณว่าอ่ามีเผ่าสองเผ่าก็คือเผ่าจระเข้กับเผ่านกเนี่ย
อืม จระเข้กับฉลามปะคุณอ๋อ
สู้กัน ไม่จระเข้กับนกค่ะคุณมันคือมันคือสงครามครั้งที่หนึ่งของโคโค่
อ๋อเป็ด
and โคโค่ vs อะไรอีเวียน
คุณดู
<laughs> ก็คือเผ่าจระเข้กับเผ่านกสู้กัน
อืม อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะจระเข้อะไอ้บอมบาดิโลโคโคดิโด
อืม <laughs> สำเนียงเขาได้ด้วย
มันมันเป็นพี่ชาย
ดีจัง อ่า
ของบอมบินีกูซินี
เออ <laughs> โอเค
ซึ่งเป็นเป็ดไอ้นกนี่แหละไอ้เป็ดนี่แหละ
อืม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 
เขาเป็นพี่น้องกัน
อ่า
อ่าเขาเป็นพี่น้องกันซึ่งเขาเป็นเครื่องบินเหมือนกันเห็นปะ
อืม
แล้วเขามีประสิทธิภาพในการทิ้งระเบิดเหมือนกัน
อ่า
แต่เราจะไม่ลงลึกว่าเขาทิ้งระเบิดอะไรเหมือนตอน story ที่
ใส่ใครอะไรยังไงโอเค
dark อะไรตรงนั้นเราจะไม่พูดถึงแต่อันนี้คือ
อืม
สงครามของทั้งสองอ่ะรวบรัดพอสู้กันก็แบบเหมือนหยิบตัวละครแต่ละตัวอย่างเช่นคาปูชิโนแอสซาซิโนเนี่ย
อืม เออ
เข้ามาร่วมในการรบ
อ่า
เหมือนเข้าไปลอบสังหารคนสำคัญของฝั่งฝั่งหนึ่งอ่ะหนูจำไม่ได้แล้วแล้ว
อ่า อ่า
เบลาลิน่า คาปูชิน่า
อ่าครับ อ่าอ่า
เป็นแฟนกับ
อืม
คาปูชิโน่นี่แหละ
อ๋อเหรอ
เอสซิโนใช่เขาเป็นแฟนกันก็แค่บอกแค่ story แค่นี้คืออีนางตัวผู้หญิงอ่ะไม่มีปัญไม่มีบทบาทอะไรเหมือนแค่แจ้งให้ทราบเฉยๆว่าเขาเป็นแฟนกันนะแค่นี้แหละ
โอเค โอเค โอเคอุ้ยผมอยากจะบอกว่าทฤษฎีของผมอะมีความเชื่อมโยงกับพวกนี้เหมือนกัน ตอนเนี้ยที่คุณโทเมเล่ามาก็แสดงว่ามันคือจักรวาลของตัวประหลาด เนื้อเรื่องหลักส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำร้ายกันหรือเปล่านะ ก็
ใช่เป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักเป็นเกี่ยวกับสงครามค่ะ
โอ้โหตามความเข้าใจของผมนะ
ของสองเผ่า
Italian Brainrot เหมือนมันเป็นมีมในแง่ message แค่ว่าชื่อมันจำยากหรือเปล่านะแล้วเราก็เลยแค่แบบท่องจำชื่อเกมที่มักจะเห็นหยิบเอาพวกเนี้ยมาเล่นก็คือมันจะเป็นภาพที่ซูมในมุมต่างๆของไอ้พวก Italian Brainrot อย่างเช่นโตลาโตลาลีโออะไรสักอย่างไอ้ฉลามอะ
ทาลาเลโล
เออทาราเลย
ทาลา
นั่นแหละอาอาจจะซูมแค่ไนกี้ตัวรองเท้าแล้วเราก็แบบใช้ความจำอาจจะเป็นเหตุผลที่มาแบบนี้หรือเปล่าที่ทำให้ตัวพวกมันอ่ะมีรูปร่างประหลาดต้องการจะสับขาหลอกอ่ะคือถ้าอย่างเป็นตัวการ์ตูนทั่วไปเป็นฉลามทั่วไปเนี่ยเราเห็นครีบเราเห็นฟันเราก็จะรู้ทันทีแต่ถ้าเกิดมันมีองค์ประกอบที่คล้ายกันมากๆเงี้ยมันอาจจะทำให้เราทายยากมากขึ้น
ทาลาลา
ประมาณนั้นอารมณ์เหมือนผู้แดดโปเกมอนมันดูเงาเป็นอีกตัวหนึ่งนะแต่พอไฟมันเปิดพอมันเฉลยอ่ะมันคืออีกตัวหนึ่งที่ถูกดัดทรงให้เป็นเงาของอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างนั้นอ่ะเออมันเป็นมีมฝรั่งเยอะประมาณนั้น
อ๋อ หนูว่าความพิเศษของไอตัวละครพวกเนี้ยก็คือเรื่องของเกี่ยวกับชื่อนี่แหละมันจะชอบใช้
คำซ้ำปะ
เหมือนความคล้องจองอะ
อืมอืม
ตะละเลโลตะละละ
ตุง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 ซาหัว
อ่ะถ้าหนูขอเสริมอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องราวนะ
อืม อืม
ก็เป็นเกี่ยวกับสงครามเนาะ
อืม
ของนกกับจระเข้ซึ่งจระเข้อะเก่งมาก
อืม อืม อืม
เก่งเรื่องการรบมาก
อ่า
ซึ่งนกเนี่ยสู้ไม่ได้
อืม
จึงขอไปยืมกำลังจากคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่จระเข้อะแพ้ทางให้กับต้นไม้จระเข้แพ้ทางให้กับบรือบรือปัตตปิม
อ่า
คือบรือ บรือปัตตปิมเนี่ยเทพมากเก่งที่สุดคือสามารถที่จะทำลายจระเข้เผ่าจระเข้ได้แบบเยอะมากบรือปัตตพิมอะทำลายจระเข้เพราะว่าจระเข้อะเข้ามาแบบเหมือนวุ่นวายจุนจ้านในอาณาเขตที่บรือ
อืม
บรือปัตตพิมอะดูแลอยู่อ่าบรือบรือปัตตพิมอาจจะไม่ยอมตอนแรกจระเข้ก็เลยควักตังค์ให้เอาไปแบบปิดปากเออเราเลิกแล้วตอบกันนะ
เดี๋ยวนะในจักรวาลนี้มีสกุลเงินกลางด้วยเหรอ อาจจะไม่
เออเขาพูดถึงว่ามันเป็นเงิน
เอ้ยจริงเหรอกำลังกำลังกำลังจะช่วยแก้ต่างว่าอ๋ออาจจะไม่ไม่ใช่เงินโดยตรงอาจจะหมายถึงแบบของมีค่าของเผ่านั้นอะไรอย่างนั้นเอาแต่ไม่ใช่เป็นเงินเลยใช่ไหม
ขออภัยจริงๆก็คือเขาพูดว่ามันเป็นเงินเออไม่ไม่ชัวร์อะไรเงี้ย
ไม่ไม่แน่ชัวร์ เออ อ่าโอเค
เหมือนอ่าสมมติว่าให้สินบนแล้วกัน
อ่าโอเค
ไม่ไม่ทราบว่าคืออะไรอะไรเงี้ย
อ่าโอเค
ไอ้บลือบลือปัตตปิมก็เลยบอกว่าอย่ามายุ่งกันอีกถ้ายุ่งอ่ะไม่ยอมนะ
อืม
ก็เหมือนแบบสงบศึกกันด้วยตังค์อ่ะพอจบแล้วสงครามครั้งที่หนึ่งของเผ่าจระเข้กับนกอ่ะก็เหมือนจะจบลงไปเหมือนนกมันก็คือโอเคฉันยอมก็ได้แบบมันแพ้อะ
อืม อืม อืม
ยกนกคือแพ้พอแพ้เสร็จแต่นกอ่ะมันแค้นทำไมเราจะต้องโดนกดขี่จากจระเข้วะ
อ่า อ่า
เขาก็เลยทำการเล่นแผนลับหลังอ่ะหลังบ้านก็ส่งอาจจะส่งแอสซัสซิโนคาปูชิโนอะไรเนี่ยไปทำลายเอ่อผู้นำของฝั่งจระเข้แล้วฝั่งจระเข้เป็นเพื่อนกับตาลาเลโลตาลาลาเนี่ยมันเป็นสายลับเหมือนกัน
อืม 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 อ่า
ก็เก่งเหมือนกันแล้วหนูมันก็มาช่วยแล้วทีนี้สุดท้ายแล้วนกอ่ะไปสังหารดีกว่าสังหารไอสัตว์ตัวหนึ่งที่คุณไม่ได้เอามาใส่หรอกมันเป็นแมวแมว
แมวกุ้งวะ
แมวแมวแมวกุ้งใช่ซึ่งแมวกุ้งอ่ะเก่งมาก
อุ้ยไม่ได้ใส่ โอ้ยจริงเหรอ
ของ ฝั่งจระเข้ใช่คือจระเข้อ่ะถ้าขาดแมวกุ้งไปอ่ะ
โอเค อืม อืม
ก็เหมือนแบบขาด
ขาดหัวหอกหลักเลย
แขนข้างหนึ่งไปเลยอ่ะ
โอ้เออ
เออ แล้วนกอ่ะกูรู้แล้วว่าไอ้กุ้งมันเก่งนั้นเราไปสังหารไอ้กุ้งก่อนเลยสรุปก็คือกุ้งตุย
แม่ทัพ อืม อ่า
อ่าจระเข้แบบอ้าวแขนขาดแล้วครับข้างหนึ่งกุ้งตุยไม่พอจระเข้เหมือนแก้แค้นคืนหรืออะไรนี่แหละทำให้เกิดว่าไปโดนกับฝั่งปรือปรือปัตตพิมพ์อีกรอบหนึ่งทำให้สัญญาที่เคยพูดกันไว้เมื่อตอนต้นว่าเราจะสงบศึกต่อกันอ่ะ
อืม อืม อืม
ขาดลง
อ่า
ทำให้บลือบลือปัตตพิมพ์อ่ะไปสังหารไอ้จระเข้แล้วนกก็กลายเป็นชนะสงครามนี้จบค่ะ
อืม อืม อ่า
เออ นี้
โอ้มัน
เรื่องราวมันเป็นเกี่ยวกับสงครามเรื่องราวก็จะประมาณนี้สำหรับที่หนูทราบมาในเกี่ยวกับแฟนฟิกอืม
อ่า อ่าโอเคโอ้ ขอบคุณมากเพราะว่าตอนแรกไม่คิดว่าคุณจะมีเรื่องเล่านานขนาดนี้ตอนแรกเข้าใจว่าคุณก็จะรู้ประมาณหนึ่งคุณรู้เยอะมากเยอะกว่าที่ผมไปหาข้อมูลมาจนผมรู้สึกแบบดีใจมากเลยที่ชวนคุณมาเกินคาดมาก
ดีใจมากเลยที่ไปหาข้อมูลก่อน <chuckles>
<laughs> เกือบ <laughs> เกือบได้ลงไลฟ์แล้ว <laughs> ทีนี้ ข้อมูลที่ผมจะนำเสนอบ้างค่อนข้าง เป็นข้อมูลเชิงมโนไม่ได้อ้างอิงจากหลักการอะไรมากมายนะ ผมจะเปิดแผนผังวิวัฒนาการ นี่คือแผนผังวิวัฒนาการที่ผมได้ดีไซน์ขึ้นมา มันอาจจะดูโง่นิดนึง <laughs> แต่ มันมีวิธีหลักการเข้าใจง่ายๆอยู่ แผนผังวิวัฒนาการเนี้ย ผมอะให้มองจากซ้ายไปขวา ซึ่งซ้ายเนี่ยผมใช้รูปช้างจะเหมือนเป็นตัวแทนประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเออเหล่าพวก Italian brainrot หรือว่า ตัวอื่นๆ ซึ่งผมจะขอนิยามมันง่ายๆว่า The Something ไอ้เหล่า The Something เนี่ยมักจะมีองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตในการก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา ผมอะได้จำแนกพวกมันออกมาเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆก่อน กลุ่มแรกสุดเลย ถ้ามองจากเส้นบนสุดนะ คือกลุ่มพวกมีเท้า นี่กลุ่มนี้
อื อืม
มันตัวอะไรไม่รู้อะแต่ลักษณะมันเด่นที่เท้ามากๆ อันนี้เป็นการแบ่งที่แบบหยาบๆหน่อย ถ้าลงลึกหน่อย มันจะมียิบย่อยอีกเป็นเท้าเปล่า แล้วก็เท้าแบบใส่รองเท้า ส่วนกลุ่มที่สองเส้นแบบระนาบตรงมาเลยนะ มันจะมีแบ่งย่อยเป็นสองกลุ่มย่อยใหญ่ๆอีก ความจริงมีอีกยิบย่อย แต่ว่าผมจะเรียกเส้นที่สองเนี่ยว่าแนวผสมไฮบริดเป็นสายพันธุ์ผสม
อืม
ซึ่งสายพันธุ์ผสมเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบคือผสมฟันเฟืองนี่คือตัวแทนของสิ่งประดิษฐ์ อะไรก็ตามที่เป็นเครื่องจักรเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็น
อ่า
ผสมแนวเครื่องใช้ไฟฟ้า ส่วนผสมที่สองคือผสมผลไม้ ความจริงมันก็มียิบย่อยอีก ผมจะให้นิยามง่ายๆว่าผสมธรรมชาติ สายผสมมีแบ่งย่อยไปอีกเป็นสองสาย สายผสมเทคโนโลยีกับสายผสมธรรมชาติ เรามาดูต่ออีกหน่อย คือด้วยความเป็นธรรมชาติ มันจะมีเรื่องของการผสมพันธุ์ ผมก็เลยต่อยอดขึ้นไปอีก คืออย่างในธรรมชาติบ้านเรา มันก็จะมีหมากับแมว มันก็จะไม่ผสมพันธุ์กัน แต่มันก็ยังมีเคสกรณีอย่างสัตว์ที่สปีชีส์ใกล้เคียงกัน แล้วเกิดการผสมกัน เกิดเป็นสายพันธุ์ใหม่ ตัวอย่างเนี้ยผมไม่ได้มีรูปภาพประกอบ แต่ทุกคนไป search ได้ มันคือเสือตัวเมียผสมกับสิงโตตัวผู้จะได้ไลเกอร์ เป็นสัตว์อีกสปีชีส์หนึ่งที่ชื่อว่าไลเกอร์
อืม
หรือเสือตัวผู้ผสมกับสิงโตตัวเมียก็จะได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องประดิษฐ์ยังไง แต่มันจะมีประมาณนี้ที่จำได้นะ นั่นแหละ เออ นี่คือหลักที่ผมก็เลยจะมองว่าไอ้ Italian Brainrot หรือ The Something ที่มันมีเท้าเนี่ย มันไปผสมพันธุ์กับไอ้ตัวที่มันเป็นผสมพันธุ์ผสมอีกรอบหนึ่ง มันก็จะเกิดเป็นแบบ question ตัวอะไรก็ไม่รู้อีกตัวหนึ่งขึ้นมา นี่ประมาณนี้ แล้วก็ผมไป search หา Tiger Lion แล้ว โอเค ขอเสริมเรื่อง Tiger Lion สิงโตตัวผู้ผสมกับเสือโคร่งตัวเมียได้ไลเกอร์ แล้วก็เสือโคร่งตัวผู้ผสมกับสิงโตตัวเมียจะได้ไทออน ซึ่งมันมีจริงในธรรมชาติไงเรื่องของการแบบผสมพันธุ์ข้ามชนิดใน Italian brainrot เนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะว่าอย่างเป็ดเครื่องบินระเบิดกับจระเข้เครื่องบินระเบิด ถ้าเราแบ่งจระเข้กับเป็ดอ่ะอ่ะโอเคสองตัวนี้ไม่ผสมพันธุ์กันแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าเรามองว่ามันคือการผสมเครื่องบินสองเครื่องมาผสมกันอ้าวอันนี้ก็กลายเป็นว่าเป็นไปได้ นี่ก็จะเป็นหลักการผสมความเป็นไปได้ของ The Something เนี่ยจะมีเยอะมาก เพราะว่ามันคือการเอาสัตว์สองตัวเอาอะไรสองอย่างมาผสมกัน ส่วนเส้นสุดท้ายเส้นนี้ผมเรียกว่า The Thing เส้นของความความคิด คือเป็นตัวปัจเจกเลยถูกบิวขึ้นมาโดยที่ไม่ได้อิงอะไรเลย มโนธรรมของคนทำขึ้นมาล้วนๆ ทีนี้มามามาผมจะพามาดูวงแรกก่อนเลย ตัวที่มีส้นเท้าประกอบไปด้วยนี่เลยเห็นไหมไอ้แถวบนสุดเนี่ยมันคือกลุ่มเท้าเปล่าที่ผมยกตัวอย่างมาก็มีทั้งตุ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 งซาฮัวอะไรอย่างนี้ ตัวบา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 พาทามพิมอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเท้าเปล่า
อืม
ซึ่งถ้าทุกคน search มากกว่าเนี้ยก็จะเจอตัวที่เป็นเท้าเปล่าอีกเยอะมากเลย แล้วก็ตัวข้างล่างก็จะเป็นกลุ่มใส่รองเท้า ต้นกระบองเพชรผสมช้างก็คือจบแล้ว แต่ทำไมมันต้องมี รองเท้ามีใส่รองเท้าด้วยอะไรอย่างนี้ ลักษณะเด่นของเขาอยู่ๆเขาก็จะมีเท้าโดยที่ไม่มีเหตุผลว่าทำไมต้องมี ทีนี้กลุ่มต่อมากลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่ ซึ่งผมทำภาพมาไม่หมดแน่นอน มันคือกลุ่มของพันธุ์ไฮบริดพันธุ์ผสม กลุ่มแรกที่ผมจะ present เลยก็คือกลุ่มผสมเครื่องจักรไม่ใช่เครื่องจักรซะทีเดียว อย่างที่บอกว่าคือกลุ่มที่ผสมสิ่งประดิษฐ์ด้วย ก็จะมีอย่างคาปูชิโน แอสซิโนหรือตัวจระเข้ติดเครื่องบินต่างๆ กลุ่มนี้ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มผสมผลไม้หรือกลุ่มผสมธรรมชาติ ก็จะมีพวกนี้นี่ อันนี้คือกลุ่มที่ผสมด้วยธรรมชาติ ทีเนี้ยมันจะมียิบย่อยขึ้นมาอีก แต่ว่าผมไม่ได้เอามาอย่างที่คุณโทเมะพูดถึงก็คือแมวผสมกุ้งจัดอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย
อ่า
แล้วไอ้พวกเหล่า The Something เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันอยู่ ก็เลยเป็นที่มารูปนี้
จริงจังยิ่งโอ้โหไปหามาจากไปหามาได้ไง
<laughs> รูปเนี้ยผมอยากจะ present อะไรที่แตกต่างออกไปกลับไปดูสไลด์แรกเลย The Something ถูก based on โดยสิ่งมีชีวิตทางซ้ายสุดทุกคนเห็นไหมเป็นรูปช้าง เป็นตัวแทนของสิ่งมีชีวิตคำว่าสิ่งมีชีวิตน่ะกลไกพื้นฐาน การกินการสืบพันธุ์การอาศัยอยู่อะไรมันควรจะเป็นปัจจัยหนึ่งหรือเปล่า มันอาจจะไม่ใช่จบแค่แฟนฟิกสู้กันตุ้มตั้มตุ้มตั้มอย่างเดียวอ่ะอันนี้คือในนิยามสำหรับผม ซึ่งใครที่เป็นติ่งแฟนฟิกเหล่านั้นอย่าเพิ่งดราม่าใส่ผมนะ ผมขอโทษ ผมแค่จะพามามุมมองที่แตกต่างออกไป นั่นก็คือเรื่องของการสืบพันธุ์ การผสมพันธุ์เหล่า The Something เนี่ยว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้ไหม ภาพเนี้ยผมพยายามจะสื่ออะไรรู้ป่ะคุณ ผมไม่ได้จะสื่อว่าตัวแก้วกาแฟกับตัวแก้วน้ำผู้ชายเนี่ยมาผสมพันธุ์เราได้ assassin แต่ผมแค่กำลังสงสัยอยู่ว่าเป็นไปได้ไหมที่แต่ละตัวก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า sexual dimorphism หรือก็คือลักษณะ
เนอะวิชาการจัดจัดอะจดนะคะจดนะคะทุกคน sexual dimorphism อะไรก็ไม่รู้นั่นแหละเออจดค่ะ
<laughs> มันคือลักษณะเฉพาะของความต่างเพศน่ะ ช้างมีงา ผู้หญิงมีหน้าอกอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายร่างกายใหญ่ หรือว่าแบบกวางตัวผู้มีเขา คือลักษณะแบบ sexual dimorphism ถ้าเรามองภาพรวมกว้างๆอ่ะ กลุ่มพวกนี้อาจจะถูกจัดย่อยขึ้นไปอีก เป็นกลุ่มของพวกสิ่งมีชีวิตผสมแก้ว อาจจะมีสักเวอร์ชันหนึ่งเป็นแก้วเยติขึ้นมา อีกสักเวอร์ชันหนึ่งเป็นแก้วไวน์อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะอยู่สปีชีส์
อืม
วงเดียวกัน ก็ค่อยแยกย่อยไปอีกที หรือไม่ต้องแยกเลย พวกเขาอาจจะมีลักษณะตีความได้ว่าแค่หน้าตาต่างกันหรือเปล่า ผมก็เลยสงสัยประเด็นนี้อยู่ว่าเราสามารถเรียกผู้ชายสองคนมายืนใกล้กันน่ะ หน้าตามันไม่เหมือนกัน ส่วนสูงไม่เหมือนกัน สีผิวไม่เหมือนกันเงี้ย เราก็ไม่ได้แยกว่าอันนี้ถือว่าเป็นมนุษย์เผ่าพันธุ์นี้อะไรอย่างนั้นน่ะ เราก็เหมารวมว่านี่คือโฮโมเซเปียน เป็นมนุษย์อะไรอย่างนั้น เราควรจะทำแบบนั้นหรือเปล่า
อืม
เนี่ยแหละก็คือการผสมมันก็โยงไปต่อว่าไอ้ตัวของสิ่งมีชีวิตที่มันใกล้เคียงกันบางทีมันก็อาจจะผสมกันตัวอย่างเช่นในรูปนี้ จะเป็นยังไงถ้าจระเข้เครื่องบินระเบิดผสมกับจระเข้แตงโมอย่างเงี้ยมันก็ดูเป็นไปได้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรต่างๆมันก็จะไปนำมาสู่ตัวที่สามที่ผมเรียกว่า
อืม
question mark จะเห็นได้ว่าตัวเหล่านี้จะมีองค์ประกอบมากกว่าการผสมกันสองส่วนแหละตัวอย่างเช่นถ้าอยู่ในหมวดหมู่ของสายพันธุ์ผสมไฮบริดน่ะมันอาจจะเป็นแค่อย่างตัวนกพิราบเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่นกพิราบกับรถผมแยกมันมาอยู่ในหมวดหมู่ของ question เพราะว่ามันกลายเป็นนกพิราบผสมนกแล้วใส่รองเท้าหรืออย่างกบยางรถถ้าเป็นแค่หมวดหมู่ผสมฮะมันอาจจะเป็นแค่กบกับยางรถแต่มันอาจจะมีบรรพบุรุษสักตัวมีเท้าเป็นอยู่ในวงของสัตว์มีเท้ามาผสมพันธุ์ด้วยมันก็เลยต้องมีเท้าแยกออกมานี่อันนี้คือกลุ่มวงจรใหญ่ๆของภาพรวม The Something สายนี้ทีเนี้ย The Something ตัวสุดท้ายตัว The Thing คือตัวที่เกิดจากการคิดถูกออกแบบมาใหม่อยู่ใน Italian Brainrot ไหมผมเท่าที่ผมดูมามีน้อยแล้วก็ไอตัวที่ผมเจอก็หาชื่อไม่ค่อยได้แล้วก็ไม่ค่อยเห็นคน present บ่อยก็เลยว่าน่าจะไม่ดังแต่เราสามารถเชื่อมโยงได้กับสิ่งนี้นี่ถ้าเราเอาแผงผังวิวัฒนาการมาใส่ในตัวเรานี้เราจะเห็นได้ว่ามันแอบสอดคล้องกันอยู่ตัวอย่างเช่น ที วี Man คุณว่า ที วี Man ควรจัดอยู่ในหมวดหมู่อะไรอ่านี่เข้าสู่คำถามแล้วนะ
จัดอยู่ในหมวดหมู่ของเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
อ่าผสมกับมนุษย์
ผสมกับมนุษย์
อ่าแล้วเนี่ยแหละ Skibidi Toilet มันก็หลักการเดียวกันถูกไหม
ใช่
ภาพรวมมันเริ่มเห็นชัดแล้วเรามีแผนผังวิวัฒนาการประมาณนี้ตัว Thomas and Friends เนี่ยอยู่ในแผนผังของสปีชีส์ใหญ่ก็คือสปีชีส์ผสมทีเนี้ย The Thing อ่ะมันอาจจะคือนี่เทเลทับบี้ที่ดูแล้วเราไม่รู้สึกว่ามันคือตัวอะไรเลย Sesame Street ตัวนกเหลืองๆนี่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วเขาชื่ออะไรคุณพอจำชื่อได้ไหมอ่า Big Bird นะก็จะนกก็ไม่เชิงส่วนกล้วยหอมเนี่ยกำลังลังเลอยู่ว่าควรจะจัดเขาไปอยู่ในหมวดหมู่ของพันธุ์ผสมไหมหรือว่าควรจะแยกเป็น The The Thing เลยดีเพราะว่ามันอาจไป
เขาอาจจะผสมกับกล้วยไง
เออเป็นชุดนอนผสมกับกล้วย ตีความอย่างนั้นก็ได้อีกเนาะก็เป็นไปได้แล้วอีกสองตัวที่ผมยกตัวอย่างมาบราวนี่กับเจ้าขุนทองซึ่งอันเนี้ยผมจัดให้เป็น The Thing สิ่งมีชีวิตแล้วถูกคิดค้นขึ้นมาก็คือเนี่ยแหละก็เป็นไดโนเสาร์แล้วถูกดัดแปลงให้มันรูปร่างดูไม่ใช่ไดโนเสาร์ซะทีเดียวเจ้าขุนทองนี่ก็คอนเซปต์ง่ายๆก็คือสัตว์ป่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมกำลังอ้างอิงจากแผงความคิดของเหล่าตัวประหลาดที่ผมเรียกมันว่า The Something เชื่อว่าหลายคนน่ะจะเริ่มเอะแล้วเราสามารถเหมารวมพวกเขาแบบนั้นได้จากแค่รูปร่างไหมสิ่งที่ผมกำลังจะ present เนี่ยเป็นเรื่องของพฤติกรรมแหละผมจะพาทุกคนมาดำดิ่งสู่เรื่องราวเกี่ยวกับพฤติกรรมของแต่ละตัวซึ่งผมไม่ได้ทำสไลด์ต่อแล้วมีเท่านี้แหละคุณว่าผมจะแยกพฤติกรรมพวกเขาออกจากอะไร
อื มน่าจะเป็นเกี่ยวกับอารมณ์ของพวกเขา
ถือว่าใกล้เคียงผมอะคิดไว้ประมาณนั้นเว้ยคุณจะตัดสินพวกเขาจากอารมณ์แต่ก็ไม่กล้าด่วนสรุปอย่างที่คุณโทเมเล่าว่ามันมีเรื่องละเรื่องราวเนื้อเรื่องอาจจะมีเรื่องอื่นที่มากกว่านั้นแต่พวกเราอาจจะไม่ได้สืบลึกเจอผมจำแนกไว้ง่ายๆอย่างนี้ก็ได้สาเหตุที่เหล่าพวกตัวละครเก่าๆ The Something ตัวเก่าๆเช่นทะเลทับบี้บราวนี่กล้วยหอมจอมซนอะไรเงี้ย ไม่ถูกจัดว่าเป็น brainrot เป็นเพราะว่าการนำเสนอทาเลทับบี้อ่ะถ้าคุณไปดูมันแทบแอบคล้ายๆความ brainrot อย่างหนึ่งมันไม่มีเนื้อหาอะไรเลยคุณมันคือเราดูตัวประหลาดที่มันใช้ชีวิตประจำวันแค่นั้นเลยวันๆมันแค่นอนตื่นมากิน baby pasta แล้วก็ออกไปไถรถวิ่งในสนามหญ้าแล้วก็กลับมานอนพวกมันมีแค่นั้นเลยเป็นไปได้ไหมว่าคนสมัยก่อนน่ะเขาก็มองว่าตัวเหล่านี้คือไม่ต่างอะไรกับ brainrot สมัยนี้แต่อะไรมันทำให้เรายังรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะคือมันแบบสัญชาตญาณเราบอกเลยไอ้ตัวพวกเนี้ยไม่มีทางเป็น brainrot แน่นอนคำตอบเลยก็คือสีทุกตัวใน
อืม
brainrot มักจะมีสีที่ตุ่นตัวสีของพวกมันอ่ะเป็นสีที่จริงสีที่แบบ real ๆธรรมชาติอะเปรียบเทียบง่ายๆอย่างพวกตัวต้นไม้ในสไลด์อย่างเราตัวต้นไม้พวกเนี้ยสีเขียวเขาก็ present แบบนี้เมื่อเทียบกับเหล่าทะเลทับบี้ที่จะเห็นได้ว่าสีเขียวของเขาอย่างเงี้ยฉูด up ขึ้นมาสิ่งหนึ่งที่สะท้อนความแตกต่างของเหล่าพวกตัวมัดคอตสมัยก่อนน่ะกับ brainrot สมัยเนี้ยนอกจากเรื่องสี เนื้อหาแล้วก็บางตัวหรือบางอย่างก็มาพร้อมกับการสอดแทรกความคิดดีๆทัศนคติบวกๆผมยกตัวอย่าง Sesame Street อย่างเงี้ย Sesame Street เนี่ยก็เป็นเรื่องราวตัวละครประหลาดๆที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนปกติแล้วมันก็จะมีวิธีการ present Sesame Street เนี่ยก็จะมีเรื่องทั้งเพลงสอนภาษาแบบพื้นฐานถ้าเกิดให้เด็กต่างชาติเด็กที่ใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วอ่ะเขาก็จะเหมือนฝึกพูดส่วนถ้าให้เด็กที่เป็นนอกต่างประเทศมาฟังมันก็เหมือนแบบได้เริ่มสตาร์ทไปพร้อมกันเบลนี่ดูหน้าตาหล่อนๆอย่างนั้นก็มีพฤติกรรมในการอยู่ร่วมกับเด็กเป็นมิตรมากๆนะพวกเขาอีกอันนึงที่จะทัดใจกับทุกคนหน่อยก็คือเจ้าขุนทองเจ้าขุนทองนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่ง The Something มีเรื่องราวมีคติสอนใจและคนไทยน่าจะทัดความรู้สึกกับพวกมันได้มากๆหมดแล้วสิ่งที่อยากจะนำเสนอ
ดูขออีกเรื่องหนึ่งได้ไหมแบบว่าเกี่ยวกับวิชาการนิดนึง
ได้ อือหือ
Italian brainrot หรือว่าไอ้วงตระกูลอะไรพวกเนี้ยความจริงแล้วอะ
อืม
brainrot ก็คือสมองเราฟังแล้วอะหรืออ่านแล้วอะเรารู้สึกอะไรของมึงวะตลอดเวลาเว้ยคุณทุกคน
อืม อ่า
เรื่องราวมันอาจจะแบบอยู่ดีๆเดินไปปุ๊บมันมีไอ้ตัวหนึ่งให้ถือแตงโมถือแตงโมเสร็จแล้วทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยคือแบบแตงโมมาไงวะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ถือแตงโมแล้วถามว่ากี่โมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอเราฟังปุ๊บแล้วก็สมองเราก็จะไหลไปตามแล้วว่าอะไรของมึงวะมีพฤติกรรมแปลกๆขึ้นมาในการกระทำที่ไม่ make sense มันก็เลยจัดอยู่ว่าเป็นเกี่ยวกับ
อืม อืม อ่า
brain rot ก็คือเหมือนทำให้สมองคนที่อ่านหรือว่าดูเนี่ยมันเน่าสมองไหล
อืมอืมอืม
อ่ามันก็เลยอยู่ในวงตระกูลของ Italian brainrot อ่าถ้าแยกเข้าไปอีกก็คือทำไมเป็น Italian brainrot ไอภาษาที่มันใช้ก็คือภาษาอิตาเลียนใช่ไหม มันก็เลยใส่รวมกันมาเป็นคำว่า Italian brainrot ซึ่งความจริงแล้วอะทุกอย่างบนเอ่ออินเทอร์เน็ตก็ได้ไม่ว่าจะเป็นอ่าสมมติว่า เอส ซี พี ก็ได้ที่เราเคยรู้จักกันหรือว่าอ่าไอตัวนี้ไอตัวที่คุณเรานำเสนอกันก็ใช่แล้วก็
อ่า อืมอืม อืม
Skibidi Toilet อะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นอยู่ในวงตระกูล Brainrot เหมือนกันคือทำให้เราสมองเน่าเหมือนกันคือดูแล้วก็คือแบบอหย่างวะแล้วจะอาจจะทำให้เด็กอ่ะอ่าเขาเหมือนแยกแยะไม่ได้
อืม อืม เสพ อืมเสพสื่อประเภทนี้
ใช่เสพเสพปุ๊บแล้วสมองจะทำงานตลอดเวลา
อ่าอืม
ทำให้โดปามีนหลั่ง <laughs> นี่เป็นไงวิชาการ
อืม อ่าอันอ่าโอเคอยากจะบอกทุกคนว่า
เออโด
<laughs> หนึ่งชั่วโมงที่ทุกคนฟังมาเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงที่ฟังมาไม่มีออกสอบไม่มีสาระอะไรเลยนะทุกคนมันรั่วมากๆนะทุกคนนี่คือสาระจริงๆใครทำ time stamp mark เวลานี้นะเอออ่ะคุณโทเมะเชิญต่อ
เออทำให้โดปามีนมันหลั่ง
อืม
ซึ่งหลั่งตลอดเวลา
อืม
ทำให้สมองของเรามันล้า
อืมอืมอืม
เข้าใจปะ
มันคือ
แล้วเรา
กลไกสมองทำงานอยู่ตลอดเวลา
ถูก
คิดตลอดเวลาอ่ะโอเค
ถูก
อือฮึ
ก็เหมือนกับไอ Italian brainrot นี่แหละคือเราฟังหรือดูไปปุ๊บเราก็ต้องคิดตลอดเวลาแล้วว่า
อืม อืม
อะไรวะมาได้ไงวะเฮ้ยแล้วทำไมจระเข้กับเครื่องบินมันผสมกันวะอ่ะมันก็เราคิดตลอดแหละ
อ่า อ่า อ่า
อ้าวแล้วทำไมจระเข้กับอีเป็ดนี่เป็นพี่น้องกันวะได้ยังไงวะอ้าวไปเรื่อยแล้วทำให้
อืม อ่า อืม
เราอะสมาธิสั้น
อ๋อโอเค
อานี่คือจุดเริ่มต้นนะครับทุกคน
อืมอืม
ประมาณนี้แหละก็อยากให้ทุกคนนะครับเสพอะไรก็พอประมาณ
อืม
<chuckles>
ใช่ใช่ใช่อุ้ยอันนี้สาระจริงๆนะคือผมอะมักจะได้ยินคนแค่พูด scope สั้นๆแค่บอกว่ามันทำให้สมาธิสั้นแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าอะไรทำให้สั้นจนคุณโทเมะขยายความให้เนี่ยแหละถึง
อืม
get ว่า โอเคมันเกิดจากการที่สมองเราอะมันกระตุ้นไอ้ไอ้ความอะไรของ เอ ไอ ไม่รู้ว่าที่มันจับ ทำนั่นนู่นนี่ใส่แล้วทำให้เราเผลอต้องฉุดคิดอะ ซึ่งอาการเนี้ยผมบอกเลยว่าผมเพิ่งเจอมาเหมือนกันเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ผมเล่าง่ายๆมันคือเหตุการณ์ที่ว่าผมไปฟังสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งเขาไปซื้อแปรงสีฟันกับแม่มันมีแปรงสีฟันอันนึงเขียนว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซึ่งมันเป็นแปรงสีฟันที่เป็นแบบว่าในซองอ่ะเป็นสองแปรงสีฟันแปรงสีฟันสองแท่งเออ
อืม อือ
แม่เขาก็เลยหยิบไอ้แปรงสีฟันมาสองแพ็คในหนึ่งแพ็คมีสองแท่งนึกออกปะ แล้วไอ้ตัวสตรีมเมอร์คนเนี้ยก็เลยทักแม่ไปบอกว่า
อา
แม่หยิบมาทำไมสองแพ็ค เพราะว่ามันเขียนอยู่ว่าหนึ่งแถมหนึ่งก็แปลว่านี่ไงในแพ็คเนี่ยเขาแถมมาให้แล้วแล้วแม่เขาก็เลย stun กำลังจะเถียงกันว่าแบบตกลงมันใช่หรอมันหมายหมายถึงซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหมายถึงซื้อหนึ่งแพ็คแถมหนึ่งแพ็คหรือหมายถึงว่ามันคือซื้อแปรงสีฟันหนึ่งแท่งแล้วในแพ็คเขาก็เลยแถมมาให้อีกแท่งหนึ่งแล้วอะไรประมาณนั้นความฉงนใจอันนี้แหละมันก็เลยทำให้ผมวันนั้นผมฟังตอนดึกๆแล้วผมก็แบบสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพื่อมาคิดว่าแบบเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าวะเขาพูดถูกหรือว่าเราเข้าใจผิดมาตลอดหรืออะไรยังไงประมาณนั้นไปละทุกคนบายครับผมบายบาย
บ๊ายบาย